9ตัวนี้17ให้เฮียอีก16อ่ะ
โอ้ยเฮีย ผมทำเยอะนะมันไม่สวยนะเฮีย
มันไม่เกี่ยวกับเยอะไม่เยอะมันต้นทุนผม
เหรอ
เฮียเชื่อไหมว่าทำมาเนี่ย200,000ต้นๆแล้วนะ
เฮียเอา สองใบใน300,000ไม่ได้ไหมเฮียเนาะ
ไม่ได้ ไม่ได้จริงๆครับ
เอาสองใบ 300,000เนี่ยเนาะเฮีย
ครับเฮียเอา 10ใบก็ขายไม่ได้
มันไม่ใช่หรอกผมไม่เอาเกียร์ด้วยไงใช่ไหม
เข้าใจเข้าใจแต่ขายไม่ได้จริงๆครับ
เกียร์ทำไมลดให้5,000เองเหรอ
ลด10,000ครับ
ฮะ
อ่า
มันจาก200,000ผมคิด10,000นะ
200,000
ผมคิด190,000
อืม
190,000
นะแล้วอันนี้จาก170,000เหลือ160,000
อืม
อ๋อ
ครับลดไปแล้วแล้วเฮียลดอีกผมขายไม่ได้หรอกอันนี้คือเน็ตแล้ว
ละเมอ
อันนี้160,000นะผมไม่ได้ว่านะผมถอดเครื่องขาย90,000พอ
อันนี้เครื่องติดได้ปกติใช่ไหม
ติดได้ครับ
ก่อน
ขายเครื่อง90,000ขายเกียร์อีกขายหัวอีกหัวเหลือเท่าไหร่เองเฮีย ผมขายทิ้งขว้างยังได้เลยราคาอย่างนี้นะ
16กับ10 16กับ10 19
19
35
35ไม่มีเกียร์เนาะ
อืม
กะชุดกันเกียร์สายให้ผม
ใช่ครับ
จัดให้อืม
กันเกียร์สายก็10,000กว่าเฮียก็รู้อยู่
ใส่เข้าไปปึ๊บปึ๊บ อันนี้ติดเครื่องให้ผมก่อนส่งไหม
ติดครับติดทั้งคู่ครับ
ติดไหมติดให้เรียบร้อยเนาะเฮียเนาะ
อ่า
ติดให้ทั้งคู่ครับ
35
โอเค
เฮียลดให้ผมอีกหน่อยนะน่าช่วยค่าน้ำมันเนาะ
คือเฮียผมไหวแค่นี้เอาจริงๆนะ
เฮียรวยแล้วแบ่งน้องนุ่งบ้าง
มันไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับรวยไม่
ไม่
แบ่งน้องนุ่งบ้าง
รวยหรอก
อันนี้มันขาดทุนแล้ว
ครับ
อันนี้เหมือนช่วยแล้วช่วยแล้ว
ครับ
นะ
จริง
ครับ
ระบายตรงนี้แหละเนี่ยดู
ครับราคาเกรงใจเฮียแล้วราคาเนี้ยระบายของเฉย
ให้คนเราไปต่อได้หน่อยเนาะเฮียนะ
เฮียไปต่อได้อยู่แล้วครับราคาเนี้ยผม
ขอ34ก็แล้วกันนะเฮียเอาสองใบเนาะ
ไม่ได้จริงๆเฮียครับไม่สู้แล้วครับถ้าต่ำ35ผมไม่สู้แล้ว
เอกสารครบแล้วเฮียเนาะ
มีบินหัวเครื่องให้ครับ
ยืนหัวเครื่องให้นะ เอาโอเค
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับ